สอนนะครับ step แรก คุณต้องใส่ดอแรกไปก่อน
ดออะไรจ๊ะ
ดอดัดจริต ฮะ ใช่ มือยกมือขวาขึ้น
มือขวา
แล้วก็มาทางซ้ายจิกทางซ้ายแล้วก็จิกทางขวา นะจ๊ะเด็กๆฟังหรือเปล่าเนี่ย ชูมือขึ้น มาทางซ้ายมาทางขวา ทางไงต่อวะ
ชอบ
แล้วก็มือมาทางนี้ ทางซ้ายทางขวาแล้วก็มาตีทางซ้าย แล้วก็สายตูด
ใส่ตูด
จะจบอีกท่าหนึ่งไหม อีกท่าหนึ่งมีลูกทีมผมก็ทำอ่ะท่าแบบ finale อ่ะช้าๆก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะอะไรนะ
3 4แรดเลิศเชิด แรดเลิศเชิด เขาบอกว่าหนูนะแรด เขาบอกว่าหนูนะแรดก็หนูนะแรดเลิศ อ่ะ ได้ปะเนี่ย ไหนดูดิไหนดูขอดูก่อนดิ ดูก่อนว่าจำท่าได้หรือเปล่า แรดเลิศเชิดพร้อม 3 4อ๋อครับ
เด็ดไม่ได้ พร้อมแต่กล้องยังไม่พร้อม
นี่จะบอกว่าอุ๊ยมันจะเป็นความลับหรือเปล่า วันที่ 9 นี้นะครับ
ทำไมจ๊ะ
โอเค จบไปเลิกพูดไป ผมคิดไปเองนี่หว่า ครับผมต้องสอนผมต้องสอนปั๊มครับเพราะว่าปั๊มจะต้องนำวิชานี้ไปใช้วันที่ 9 ด้วย ผมบอกได้แค่นี้ โอ้ยปั๊ม หน้าหวานนะ
คู่จิ้นของ
<laughs> เอายังครับ เอากล้องพร้อม นักแสดงพร้อม
พร้อมไหมคะ
เพลง3 4แรดเลิศเชิด แรดเลิศเชิดเขาบอกว่าหนูนะแรดเขาบอกว่าหนูนะแรดก็หนูนะแรดเลิศเชิด มา ปั๊ม ปั๊มเคยแบบใส่สุดเลยไหมไม่เคยแบบเคยแบบสุดชีวิตเลยสุดชีวิตของเราอะ ลองดู 3 4 จำได้ป่ะ ฮะ หนีบไว้หน่อยก็ได้หนีบไว้หน่อย3 4แรดเลิศเชิดแรดเลิศเชิดหน้าหน่อยเขาบอกว่าหนูนะแรดเขาบอกว่าหนูนะแรดก็ดูนะแรดเลิศเชิดเฮ้ยแรดเลิศเชิดแรดเลิศเชิดเขาบอกว่าหนูนะแรดเขาบอกว่าหนูนะแรดก็ดูนะแรดเลิศเชิด งานเข้าครับพี่3 4จะเอาแบบสาวเกาหลีก็ได้ฮะ3 4ชูมือขึ้นครับ แล้วก็ไปทางนี้ฮะทางซ้าย ทางซ้ายทางขวา ทางขวา ทางซ้ายพี่ครับทางซ้ายแล้วทางขวาแล้วก็สลับตีตูดทางขวาสลับตีตูดทางซ้ายแล้วก็ใส่ตูดครับ กางแขนนิดนึงก็ได้ครับ อุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวฉันเอาเข้ากลุ่มด้วยนะคนนี้ น้องกับอิชชี่ฮะ ไปแล้ว โอเคครับ3 4แรดเลิศเชิดแรดเลิศเชิดเขาบอกว่าหนูนะแรดตูดเขาบอกว่าหนูนะแรดเขาหนูนะแรดเลิศเชิด โอเคครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อสร้างความบันเทิงให้ทุกท่านครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วครับ อ้าวเหรอโอ้สารรีบลา
ต้นฉบับต้นฉบับ
เอาเหรอ3 4นะตัวเอง
ระวังสิ่งที่เห็นวันนี้นะครับจะติดตาไปนะครับ ไม่เคยใส่สูทขนาดนี้มาก่อน
พร้อม
พร้อมค่ะ
3 4เลิศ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 
เขาบอกว่าหนูว่าแรดเขาบอกว่าหนูว่าแรดเขาหนูว่าแรดแรดใช่แรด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 ใช่